สวัสดีครับพบกับผม Marnpin และ Channel feelthai ใน YouTube ครับ บะหมี่นะครับ มาม่าหรือว่ามาม่าถ้วยเนี่ยหายากมากครับในตุรกีไม่มีขายซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีขายอ่ะ น้อยน้อยน้อยรายที่จะขายนะครับ แล้วอันนี้เขาเอานำเข้า Indomie มา Indomie เข้ามาบุกตลาดนะครับ แล้วก็ เขียนว่าเนี่ยฮาซิมิคอริซิสนิลี่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาบอก curry flavor ก็คือ รสกะหรี่นะรสแกงกะหรี่ แต่ก็ดูน้ำใสๆนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสไตล์ตุรกีหรือสไตล์อินโดหรืออะไรผสมกัน เดี๋ยวมาลองกันครับ ราคา ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย 2.99 ก็ ประมาณ 30 บาทครับ 29 บาท เปิดดูครับ ข้างในมีอะไร มีส้อมครับ มีผงซุป มีพริก นะ มี อะไรน้ำมันเจียวอีก แล้วก็เส้นหมี่ครับ เพราะนี่เส้นหมี่สไตล์อินโดมาเลยเลยครับ จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ นุ่มๆเหนียวๆ เหมือนบะหมี่ไข่ จะต้มน้ำร้อนครับ ไอ้น้ำมันที่ว่านี่มันเป็น น้ำมันผงกะหรี่ครับ อันนี้รสชาติกลิ่นนี้คือเหมือนผงกะหรี่ที่เรามา ผัดกับปูอ่ะ ปูผัดผงกะหรี่ อย่างนั้นเลยครับ น้ำเดือดแล้วครับ มาใส่น้ำกัน <coughs> กลิ่นแบบปูผัดผงกะหรี่เลยครับ เดี๋ยวรอครับ <coughs> หน้าต่างครับ <coughs> อ๋อนี่คอรีนะฮะก็กะหรี่นะฮะ คอรีภาษา น่าจะภาษาเติร์กนะครับ ภาษาตุรกี รอครับรอโอ้ กลิ่นหอมมากครับ หอมแบบหอมปูผัดผงกะหรี่ ตอนนี้อยากได้เนื้อปูแล้วครับ <laughs> หอมจริงๆ ครับ น่าจะได้เวลา ก็ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ มีน้ำมัน เหลือหน่อยครับ ใส่ให้หมดนะ ชิมรสเนี่ย ช้อน ชาของโรงแรม เป็นรสผงกะหรี่ ออกเค็มๆหน่อย แต่เป็นรสผงกะหรี่แบบนี้เลยครับ แบบ ปูผัดผงกะหรี่ แบบนั้นเลยนะเอาผงกะหรี่อย่างนั้นแหละละลายน้ำเนี่ยใส่ มาม่ากินก็ได้รสอย่างนี้เลย แต่เส้นเขาเหนียวนุ่มอร่อย แต่ออกเค็มไป ความเห็นผมว่าเค็มไป แต่ว่าคนตุรกีเขาชอบกินอะไรเค็มๆกันนะ ก็ได้รู้ครับ คนไทยไม่น่าจะชอบรสนี้ มันเป็นผงกะหรี่แต่ว่ามันไม่มีความข้น ของไข่ เหมือนปูผัดผงกะหรี่เนี่ยเขาจะตอกไข่ไปด้วย เพิ่มอะไรบางอย่างให้มันมีความข้นอะไรหลายอย่างเลยครับให้มีความข้นทีนี้ไม่มีความข้น แล้วก็ไม่ใช่แกงกะหรี่แบบใส่กะทิ คนไทยติดเครื่องเทศแบบนี้มากับกะทิ กับอะไรที่มันทำให้ข้น แต่อันนี้มันไม่มีความข้นตรงนั้นน้ำใสอย่างนี้ฮะเครื่องเทศอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนไทยไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าอยากกินบะหมี่ก็ นี่ครับมีอย่างเงี้ย มันมีอีกเทคนิคหนึ่งผมเคยสอนไว้ในคลิปหนึ่งก็คือว่า เก็บเครื่องปรุง ที่ท่านชอบจากเมืองไทยมาครับนะถ้าท่านคิดว่ามีปัญหากินรส อะไรแปลกๆไม่ได้เก็บมา แล้วก็มาผสม กับมาม่าท้องถิ่นกับ บะหมี่ท้องถิ่นเนี่ยครับแล้วก็ทาน เอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ ผมก็กินต่อนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม วันนี้ก็ Indomie จากอินโดมาบุกตลาดประเทศตุรกีครับผมเป็นบะหมี่กะหรี่นะครับ สวัสดีครับ